แล้วหมี่ม่อนกับโดราเอมอนนี่เกี่ยวกันไหมคะ
ก็คือจริงๆหมี่ม่อนเนี่ยถูกคลอดมาโดยโดราเอมอนนะครับผมก็เลยเป็นเมนูอะไรไม่น่าถามด้วยมันไม่เกี่ยวสวัสดีครับผมบอยภิษณุนะครับเป็นเจ้าของร้าน MONBOY นั่นเองฮะเป็นสินค้าเกี่ยวกับปลาแซลมอนส่วนตัวจริงๆแล้วชอบกินปลาแซลมอนครับเคยลองทำแล้วมันโอเคก็เลยอยากจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งโดยใช้แบรนด์ใหม่ซึ่งเป็น MONBOY อะไรเงี้ยฮะที่ร้านมีหลายเมนูเลยนะครับมีปลาแซลมอนซาซิมินะฮะแล้วก็มีปลาแซลมอนดองกุ้งดองเมนูล่าสุดเป็นหมี่ MONBOY ก็เป็นหมี่คลุกเนื้อปลาเราใช้ปลาแซลมอนแทน
MONBOY นี่แตกต่างจากร้านแซลมอนร้านอื่นยังไงคะ
เมนูดองของเรานะครับรสชาติก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านครับก็คือไม่รสจัดจนเกินไปไม่อ่อนจนเกินไปรสชาติแบบกลางๆแซลมอนซาซิมิของเราครับเราจะคัดให้มันชิ้นแบบหนาหน่อยเวลากินมันจะได้กินแบบจุใจเต็มปากเต็มคำอะไรอย่างเงี้ยฮะตัวโชยุเราก็ขึ้นสูตรใหม่ให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของร้านแล้วมีหอมปลาแห้งขึ้นมารสชาติไม่เค็มไม่หวานจนเกินไปส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นสูตรคุณแม่ผมเองเราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวจากราชบุรีแล้วก็ใช้น้ำปลาแท้จากสมุทรสาครทุกคนคงรู้จักหมี่คลุกกันอยู่แล้วแหละเรายังไม่เคยเห็นร้านไหนที่เอาปลาแซลมอนมาทำเป็นตัวโปรตีนในตัวหมี่คลุกเราก็เลยคิดเมนูนี้ขึ้นมาจริงๆแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรแล้วครับอาจจะเห็นเส้นสีขาวๆแต่รสชาติคือกลมกล่อมมาก MONBOY เองก็ถือว่าเป็นร้าน Delivery ใหม่นะฮะที่ทำออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับตัวผมเองอยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองสั่ง MONBOY ดูนะครับก็สั่งได้ที่ LINE MAN เท่านั้นครับ